สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะจ๊ะทุกคน มื้อนี้แม่พามาเบิ่งพ่อบ้านเนาะ เบิ่งพ่อบ้านอีละ <laughs> มื้อนี้อันพ่อบ้านเพิ่นเอ็ดกิจกรรมอีแล้วเนาะ ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้า อ่ะนอนดีๆ นอนดีๆ นอนกินขนมเร็วๆ นี่จ้าทุกคน แม่ก็ นั่งก่อยปีเนาะ ทรงแหลงเนาะค่ะ ทรงหัวแหลง แดดเริ่มบดแล้วน้ำพุก็เอามานอนเปลิน กินขนม น้ำพุสวัสดีค่ะหน่อยลูก สวัสดีค่ะ น้ำพุกินอะไรคะ
ดีค่ะอร่อยค่ะ
อ๋อ น้ำพุกินสลายค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ เย็นสบายไหมคะ
จะยังสบายอยู่ค่ะ
เย็นสบายอยู่ค่ะ จ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งพ่อบ้านเนาะทุกคน นี่จ้าทุกคน <laughs> มาเบิ่งอัน งานอดิเรกพ่อบ้าน เวะเพิ่นได้นี่ นี่ดิ สมุนเพิ่นก็ได้
มามามา
นี่ดิ เวะเพิ่น
อย่าอย่าอย่า
ทำอะไร ทำอะไรจ๊ะ
ทำความสะอาด เด็กๆวันนี้อาบน้ำให้เด็ก
เพิ่นอาบมื้อนี้แดดร้อนเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็เลยจับหมาน้อยอาบน้ำ นะคะ
ๆว่าผมได้น้ำพุอุ้ม
ต้องได้อาบเพราะว่าน้ำพุลิน น้ำพุลินน้ำหมาเดี๋ยวซะ น้ำพุอุ้ม น้ำพุจับก็เลยต้องอาบ นี่ ตัวสองตัวนี้อาบไปแล้วเห็นดิ เพิ่นนอนตากแดดเพิ่นอาบน้ำแล้ว เหลือตัวนี้เนาะ <coughs> นี่จ้ะ ก็อาบแบบอาบ แชมพูหมาแล้ววะ อาบแชมพูหมา อาบแล้วก็ปล่อย ปล่อยขี้ดินตามธรรมดา แต่ก็ต้องได้อาบ อันนี้เป็นหมาอาบเฉพาะหมาน้อยแล้ววะ
อืม
หมาเยอะมันมีให้จับจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็น กิจกรรมของพ่อบ้านอีกอย่างหนึ่ง หมาเพิ่นก็หามาเองจ้ะทุกคน ปกติ ปกติแม่น่ะเป็นคนมักหมาเด้ พ่อบ้านนะเพิ่นมีมักหมาเด้ พ่อแม่เอามาเลี้ยงปุ๊บ ได้เลี้ยงกับแม่ตลอดบัดนี้เปลี่ยนกันแล้วบัดนี้ พ่อบ้านเริ่มมักหมาแล้วบัดนี้ มันก็มีมัดอยู่ได้จ้ะทุกคนมีมัดอยู่เพราะว่าแม่หมาแม่แม่เลี้ยงแบบ เลี้ยงปล่อยเนาะเลี้ยงในขี้ดินเลี้ยงตามธรรมชาติกับหมาบ้านจ้ะทุกคนไม่แม่นหมาพันธุ์ได้ แต่ว่าก็รักษาความสะอาดแด่เนาะ ฉีดฉีดวัคซีนพร้อมเนาะพอ ฉีดวัคซีนพร้อม นี่ นี่ <laughs> เนี่ยค่ะ สองตัวนี่ก็ เล่นอยู่ในแดดเพิ่นหนาวเด้จ้ะ เหยาะกันในแดด
เอ้ย
นี่อาบแล้วล่ะ แค่นี้นะคะเวเวพื้น
อะไรลูก
<laughs>
อาบแล้ว
อาบแล้วไงนี่ไงพ่ออาบให้แล้วลูก นี่ดิ คนที่ชอบเล่นหมา บอกเออไปเสิร์ชแตะกับมีไป ไปใส่รองเท้าก่อนแม่กลัวมดแดงกัดเท้าหนูไปนั่นๆนะรองเท้าอยู่นั่นนะเท้าอยู่บนถังนะไป เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นหมาอันนี้ตัวเป็นเป็นตัวน้อยอันนี้ นั่นแหละอยู่ในถังอ่ะหลังบ้านนะไปเอาเลยอยู่บนถังนะ รองเท้าหนูนะ ตัวน้อยจะมีสามเนาะ ตัวใหญ่ตัวนึง นี่ หน้าหน้าตาแบบ คือคนมีมักสัตว์เลย หน้าตาโหดเหี้ยมแต่ว่า หล่อนนะมักหมามักแมวมักกระต่าย แล้วก็จะมีกระต่ายเนาะที่แม่เลี้ยง ท่านหาก็ได้ลุสองตัว
ทำไมไม่อาบน้ำ
อาบเสร็จแล้วลูก
อันนี้จะเป็นกระต่ายค่ะที่แม่เลี้ยง อัน อันนี้พ่อเอาเสื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วมันบ่นี่
อืมพอพันพอพัน
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาเสื้อแล้ว ส่วนลุมาเพื่อก็แยกแยกไว้ ยังมีท่านได้เอ็ดขยายคอก
นกตื่นได้
ฮะ
นกตื่นได้
ไม่ปิดน้ำ
แล้วก็มี นี่เด้
ทำไมไม่ปิด
อ๋อก็เปิดน้ำกันลูก
นกเขา นกเขาเอามาใส่นกเขา
ไปโต้เลยเนาะ
นกเขาต่อต่อเอง
เออ
นกเขาเพิ่งก็ต่อมา
นกเขาใหญ่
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 แล้วก็มีมีไก่ไข่พร้อมเด้ มีไก่ไข่ไก่ตี ทำอะไรนะลูกน้ำพุทำอะไรลูก เปิดเอาเปิดอีกแล้วกระต่ายมันจะออกแม่ว่านะ เปิดอะไรเท้าเอ้ยเปิดอีกอะไร
ปิดไว้ลูกมันออกได้
ปิดไว้ก่อนลูกแล้วค่อยเล่น แล้วค่อยตอนเย็นแล้วค่อยเอาหญ้าให้กระต่าย เดี๋ยวไปเอาหญ้าก่อน เอาหญ้าก่อน เนี่ย น้ำพุน้ำพุก็จะมักแบบมักสัตว์เนาะเพราะว่าแม่หัดเธออยู่น้ำสัตว์น้ำเป็ดน้ำไก่แบบนี้นะจ๊ะทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้บรรยากาศรอบๆบ้าน ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนา นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างนอก ห้องน้ำสำหรับแบบ พอเพิ่นเอ็ดเวะมาใหม่ๆเพิ่นมีเยอะข้าวเนื้อเหือนเนาะเพิ่นก็ใส่ห้องน้ำข้างนอก นี่จ้ะ หน้าก็กำลังเขียวค่ะทุกคน เดี๋ยวยังเราคือพ่อบ้านพาไปอัน พาไปเบิ่งเนาะ แดดบดแล้วจะพาอันทุกคนไปเบิ่งหน้า ข้าวกำลังเขียว เนี่ยค่ะ
เนี่ย
เลิกงานมากับประมาณนี้ แดดฮ้อนจ้ะมื้อนี้ แต่ก็มีลมอยู่ค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็เป็นไก่ ไก่บ้านเนาะ ไก่บ้านหรือว่าไก่ตีบ่ อันนี้ก็แม่นบ่ไก่ตีนะ
อืม
พ่อบ้านเพิ่นเลี้ยง
ใครมีก็บริจาคได้เด้อพี่น้องเด้อมาน้อย
เป็นอย่างนะ
ใครมีมาน้อยก็บริจาคได้เด้อ
<laughs> ยังบ่พออยู่บ่เดี๋ยวนี้ นี่ค่ะ นี่ เพิ่นพากันอาบน้ำแล้วก็สบายตัวแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน จ้าทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพบพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะทุกคน
บ่ได้ไปแห้งคน
บ๊ายบายจ้าเอามาเบิ่งดูสับปลาแห้งนะ เบิ่งจักหน่อยเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งปลาแห้งก่อนจักหน่อย
เก็บเลยในกูเลย
ไหน
เรื่องมาทอดนี่ก็แล้วนะ
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ปลาแห้ง
ปลาช่อน
ปลาคอหนาเนาะ
อืม
ที่อันที่เพิ่นสะสะป่าคอนนาแหละทุกคนพอบ้านเพิ่นเอ็ดแล้วเพิ่นก็
อืม
เอ็ดแล้วก็ตะแห้งนี่
ฝีมือล้วนๆ
<laughs>
เก็บได้นี่
เออแห้งแล้วก็เก็บเอาแค่แค่นี้ละ